วิ่งหากูอะ
จุดเบอร์สองวิ่งมาแล้ว มีปืนเปล่า
ต้อน หมดยังเอาตัวมันหมดยัง
เคาะหลังรถให้หน่อยดิ
ไม่เห็นเลยหลังรถ
เฮ้ยมันตั้งโล่เหรอ
ที่พี่มีที่อะไรยิงเราดังจึ๊กจึ๊กวะ
อะไรนะ
อะไรยิงอย่างจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยได้ยินไหมจึ๊ก
ไปแล้ว
เฮ้ย เคาะหลังรถให้หน่อยดิ
วิ่งเหรอ
เคาะหลังรถให้ทีดิ
เฮ้ยมันนอน
ตายป่ะชุบเรียน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
หรือมันหมอบอ่ะมันหมอบ
อยู่วิ่งอยู่ กระสุนจะหมดแล้ว โอ้ยเหี้ยวิ่งหมด
แตกป่ะ
ไม่รู้มันนอนหรือว่ามันตายอ่ะไม่เห็น
เฮ้ยค้างกูเอ้ย
ไหนไหน ไหนวะ
ตายป่ะ
ตายตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยล้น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 
ลงเหรอร้อนลงเหรอ
ไอ้บ้าสขึ้นรถดิบ้าสขึ้นรถดิมันวิ่งไปหินล้นหน้าข้างหน้าล้นแล้ว
โอเค
ลบเด้ง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไปแล้วเดี๋ยวใส่ลูกอยู่
ไอ้บ้าสดักก่อนบ้าสดักก่อน
โอ้ย ยิงมันยิงมัน
แตกป่ะ
ยัง
แตกแตกแตก
เออ
แตกแล้วแตกแล้ว
คุ้มของกันนะ
แต่ยัง
ไอ้70มีไอ้หลังโล่หลังโล่หลังโล่ แตกไอ้สัตว์ได้ LTS
เก็บยาก่อนเก็บยาก่อนจะตาย กูประเชงกูจะหมดได้ไอ้สัตว์ พี่ลุงอยู่ไหน
ไอ้แล้วศพไอ้นัทศพเมื่อกี้มียาป่ะดูดิศพที่กูยิงเมื่อกี้
เอาดิ ของเยอะอะ
ไอ้ต้นไม้เคียนตัว
มีไม่ได้แล้วได้
เฮ้ยเมาลูกเมาลูกกูมีลูก
แต่ใครอยู่หลังต้นไม้นั้นวะพี่ลุงเนี่ย
พี่เองมีลูกประเทงเอาปะล่ะ
เอาดิ
เดี๋ยวเราให้มา
พี่วิ่งมานี่มาดิวิ่งมาเลย
คุมรถก่อนดิ
ใครตายไว้บ้านเหรอ
อืม
เอานะต่อไปตรงกลาง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยไปล้นเก็บของ
ปืนโคตรแรงปืนติดคิดิคอน
ผมติดที่ยิงแม่งยิงโคตรหนักอ่ะ
ไอ้70หินตัวหนึ่ง
70ตัว70ตัวอยู่ที่ไหน
มี2ตัว70มี2อะหินตึง เฮ้ยกูโดนหลังยิงว่ะพลิกหลังโอ้โหเฮ้ยแม่งเคาะกู3นัดแตกเลยสัตว์
มาหลังคิวมาหลังคิวมาหลัง